กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วกับช่องสาวไหม Channel เนาะมื้อนี้สาวไหมสิพาพี่ๆน้องๆไปเลาะอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่แม่นไปหามันคือเก่าได้เนาะสิพาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องจากหากินอยู่เทิงโคกสิพาไปหากินอยู่ในน้ำบัดนี้เนาะมีแต่พาเลาะกับพาเลาะพี่น้องเอ้ยอ่ะไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าสาวไหมสิทางนี้กำลังลุกขลุกอยู่
กำลังปิ้งปลาแก็บ
เยี่ยม
เหล้า
ปิ้งปลาแกมเหลาสิปั่นเขามัน
น้ำแข็งเบิดจูทู สิปันครับ
บ่ได้มีแต่โตสองโตได้อพี่น้องเอ้ยเต็มมือ นกอีหยังอันนี้นะ
นกกระแทกนกเขา
นกเลี้ยงบ่หรือว่าไปหายิง
บ่ไปหายิง
ไปหายิงตามธรรมชาตินี่
แม่น
ป๊าดหมานแท้
ขีดได้นี่กินกาแฟกันเด้อสิลองงงหอยเด้อ
เอียน <laughs> นี่พี่น้องผู้สิลงงมหอย
กูสิลงเอาตัวเครื่องมาให้เปลี่ยนเลย
อาหาร
เพิ่นนั้น
กินกาแฟก่อนซื้อบ่ทันเลยกินในขวดนี่แหละ
กาแฟกินให้มันดีด <laughs>
กินให้มันดีดกันเด้อสิลงนะ
ไปดีได้น้องเลยไปเอา
จังงมหอยหมานเนาะ
<laughs> มึงดูความมันน่ะออกมาหน้าเลยเด็กกิน
ใส่โอ้ยสมมานแท้
เก็บอีหลีอีล้อได้เก็บจนปวกขึ้นนี่เด้อเอาเด้อเลขมันเด้อ
ป้าโธ่ไม่ใช่เลข งานนี่อุ้ยใบก็จนเก่าจนปวกกัดปวกกินเนาะโอ้ย
เห็นบ่ปวกกินมันใบหนึ่งก็ปวกกินจนถิ่ มเลยก็มี เก็บมื้อเช้านี่นะสดๆร้อนๆได้นี่
เนาะ เก็บมื้อเช้านี่บ่มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันพฤหัสเนาะ
อันเด้ มื้ออื่นซื้อเลข
มื้ออื่นเลขออก เบิ่งสิให้เบิ่งมาใบเลขนำกันพี่น้องนี่ผู้ใดอยากมานมาเข้าเบิ่ง อันนี้เลข96พี่น้อง
อันนี้ใบซาว
96อันนี้ใบเศร้าอันนี้83เด้อ
อันนี้ก็ใบ1,000ปวกที่กินเนี่ยแหละเนาะ
ใบพันกีบนี่92
อันนี้ใบ 5,000กับปวกกินแน่เลยเด้อนี่ซอดแน่ก็มีเลยเด้อ
นี่ ไม่ใช่เบิ่ง
เด็กก็ซอดนี่
ป้าคือสิเหียแต่เฮิงเติบแล้วเนาะ
บ่จักแล้วตัวนั้นน่ะเฮาแต่เก็บมื้อเช้านี่ อันนี้ก็ใบ100 บาทก็เก่าเก่า
ใบ 5,000 นี่
ปวกกินคือกันได้ดิ
65พี่น้อง มีเงินบาทพร้อมนี่ เงินบาท
พี่เลขเงินบาทอยู่พี่
เลขเงินบาทนี่เลขแมวพี่น้องเอ้ย58 54โอ้ยขอโทษเนาะว่าผิด
มีหลายรูอยู่พี่น้องเอ้ย มักเลขใดก็ ลองเสี่ยงโชคลองทายเบิ่งเนาะ
นี่ผู้สิลงงมหอยพี่น้อง ตัวสวยเฮาก็คือกาแฟดำ
สบายดีพี่น้อง กินกาแฟลงงมหอยหามันมา
<laughs> ลงไปบัดนั้นกินกาแฟปุกๆลงไปถึงแดดภาษีสักงักๆอยู่ในน้อง
กาแฟกับบ่เปื่อยสัพี่น้อง
ห้าบ่ได้โดดลงไปได้ ห้าบ่ได้โดดลงไปงมได้
บ่ได้กินพอแปด
ห้าบ่ได้โดดลง
ของบอลถิ่มลงโอ่งมันก็นั่นแหละ
เดี๋ยวเอาธงนี่
เอาอย่างยัง
มีเงินบ่
คือไพ่ให้อีหวานมาไพ่
เอาวานเอาผ่ายมึงบ่ได้ลง
ให้โจรสัมภาย
กูได้ทงกูไปเลย
นี่ทางหน้าเฮานี่ก็เป็นน้องพี่น้องบอลเฮาสิลงไปงม มักขี้หอย
เอาหนังข้างล่างหมูแล้วค่ะบ่ได้ลง
หอยกาบกี้ อย่าแปรกาบเด้อพี่น้องเอ้ย หรือว่าสิเอิ้นหอยแมงภู่ลาวก็ได้เนาะ มันคล้ายๆคือหอยแมงภู่อยู่แต่ว่ามันสิบ่น้อยอันนั้นเนาะมันสิบ่น้อยแห้งคือหอยแมงภู่เอ้าสิมากุมขี้เหือเอ้า มันเลิกบ่เลยนี่ สมัยน่ะพายเรือบ่เป็น มาเป็นตากล้อง ที่จริงก็อยากพาพี่ๆน้องๆลงไปกลางหนองพุ่นแหละไปงมหอย แต่ว่า ลงบ่ได้พี่น้องหอยอันน้ำเลิกแห้ง เพียงคอพู้นน่ะ บ่กล้าเสี่ยงเนาะถือกล่องลงน้ำ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิขี่เรือลงไปแล้วก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันใกล้ๆพี่น้องเอ้ย สาวานสิพาเฮาไปค่ายอยู่กลางหนองบ่หรือจังใดเฮามาลุ้นนำกันพี่น้อง
แม่จะให้เขาอยู่เพื่อน
คนบ่เคยขี่เรือเนาะคนบ้านโคกพี่น้องเอ้ยข่อยก็สิพาพี่พาน้องขี่เรือเลาะหนองนี่แหละไปแล้วเฮาไปแล้ว คอยขึ้นเด้อวานเด้อ <laughs> คอยขึ้นเด้อวานเด้อ โอ๊ย ว้า <laughs> ฉันไม่เคยขี่เรือเลย โอ๊ย <laughs> โทรศัพท์ต้องกูได้วาน <laughs> พายเรือมาเป็นพี่น้อง สาวานก็เลยอาสาดึงเรือให้เนาะ เอ้าอีแววอย่าออกอีแววอย่าออก <laughs> บ่ได้มีเบรกได้เรือคุณ
น้อง
ปาดนี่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 พายเรือมาเอาหอย ผู้เด้พี่น้อง
เดี๋ยวเอาหอยไปใส่กระถาง
มันเสียบอยู่เนาะมันสิง่ายใช่ไหม
หอยแมงภู่จ้า
แม่นหอยแมงภู่น้ำจืด <laughs> หลายอีหลีเนาะนี่
นี่
ลักษณะมันก็สิง่ายอยู่แบบนี้แม่นบ่
มันสิตั้งทางนี้
เออมันเสียบปิ้นข้างนี้ขึ้นเนาะ
แม่นอัน
มันเสียบอยู่พี่น้องนี่ลักษณะหน่วยมัน
ตีนทะลุไปมันสูนไปมันหน่อยเดียวแล้วเขาก็จกลงไปเอาโลด
หอยหยางเด้อ
อันตรายอยู่ได้เด้เด้
หอยที่สมัยกินมื้อนั่นแหละมื้อวานนี่บ่
แม่นพี่น้องหอยที่เฮาพันกินมื้อวานนี่
นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง
น้องได้มีหลายนี่เวลาลงนี่เฮาระวังแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบาดตีนเฮาได้เลยได้นี่จากที่ว่าผู้สิบ่ลงเนาะ
ไปลงคือเก่าพายเรือบ่เป็นพี่น้อง
สาเหตุก็พายเรือบ่เป็น
นี่เอาตีนขีบเอาพี่น้อง
ตีนกับตีนพิเศษ <laughs> บีบให้จะได้
ตีนขีบเอาระวังมันบาดตีนกับพ่ออะ
นี่ คันบ่อยากมุดน้ำก็เอาตีนขีบเอาเนาะ นี่พี่น้องลักษณะหน่วยมันเนาะ
เดี๋ยว
อันนี้แหละหอยแมงภู่น้ำจืดพี่น้องมาถือกระแปงหายเพิ่นเนาะ
เออ
มันสิเสียบข้างนี้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะข้างที่มันเป็นคมนี่มันสิเสียบขึ้น
ไม่เอาตีนออกแล้วจะเห็นเลยวะ
ไม่เอาตีนหอกไม่เอา
ตีนพ่อเขา
คลิปนี้พาพี่พาน้องมาสวนหาหอยพี่น้องเอ้ยหอยอันนี้นั่นเอาไปต้มแล้วก็เอาไปอบเนาะ
เทดูนะว่า
เอาไปเฮ็ดอบหอยก็แซ่บพี่น้องเอาไปทอดก็แซ่บไปผัดโอ้ยเฮ็ดแบบใดกินก็แซ่บพี่น้องเอ้ยเฮาบ่มีตากล้องเนาะ
ว่าเป็นหยังโตซอยมาก
มาลุ้นว่ามื้อนี้เฮาสิได้เต็มถังหรือบ่พี่น้อง
มืออื่นตากระปูมาต้ม
เอ้าตกเลยนึง
ป้าโต
อะ
อันนี้แหละหอย
บ่ต้องอันนั้นเห็นบ่ห้าวนี่
กึกบาทนี่เรื่องบ่มีความหมาย
อยู่บ่ได้แล้ว
เปลี่ยนตากล้องพี่น้องเอ้ยได้ตากล้องเบิ่งมันอยู่จังได้ก็หอยนี่นี่นี่ เขาหลดจกเอาจกเอาพี่น้องเอ้ยข่อยก็อดใจบ่ไหวเนาะ ลงเป็นตัว
อยู่นี่ได้3หน่วย
นี่ เห็นแล้วพี่น้อง เขาก็สิใส่ตีนให้เป็นประโยชน์เนาะ นี่ได้แล้ว มันเสียบอยู่จังสิพี่น้องนี่เสียบอยู่เนี่ยนี่เขาก็เอาตีนเขี่ยเขี่ยหาเนาะ
นี่
นี่เขาเห็นอีกแล้ว ปั๊บ แม่นหอยโหวซะบ่เลยหอยโหว
หอยบ่มาน
มาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ข่อยสิได้จักหน่วย อดใจบ่ไหวไปอยู่ไสเบิดหอย
ไปเอาเบิดแล้ว
ปบเฮา ปบเฮาบ่จัก
จะบ่มานคือข่อย ข่อยนอนผู้เดียว นี่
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 อาด
จะบ่มานคือข่อย
หน่วยที่สองพี่น้อง
จะบ่มานคือข่อยดอก
มันสิฟังอยู่ในขี้ตมแล้วก็ปิ่นแต่เบื้องแหลมๆมันขึ้นมาพี่น้อง ลักษณะมันนั่นหน่วยมันนี่อยากคล้ายๆห้อยไข่มุกเนาะ เออดิเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ใส่ตีนให้เป็นประโยชน์เนาะ เขาก็สิเคี้ยวหอยอยู่แบบนี้ นี่แม่นบ่ นี่เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่คำนี้พอดีแซ่บ ขี้หิน กำลังได้4หน่วย
เบิ่ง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 
งมหอยอันนี้มันสิง่ายอยู่บนหนึ่งว่ะเอาเห็นแล้วเอาตีนขีบขึ้นมาได้พี่น้องมันสิต่างจากหอยอันหอยจูบเนาะ
ได้อีกแล้วตัวที่สามนะคุณหมาน
หาหอยแข่งกันพี่น้อง <laughs> ไปสิมาน นี่เห็นอีกแล้ว นี่ สิเต็มกำแล้ว มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง
มาลุ้นมาลุ้น
ตัวนี้คือมาลงเลิกแท้
นี่ขอได้อีกแล้วนี่ ขอยก็เต็มกำคือกัน
คือมาลงเลิกเหรอ
นี่ได้อีกแล้วนี่ข่อยนี่อ้าวโอ้
แล้ว หน่วยนี้จะมาลงเลิกอีหลี ดึงหยาอีหลีนี่ ยาวเติบพี่น้อง เห็นอีกแล้ว
นี่ขอยก็ได้เต็มกำอีกแล
ว้าย้หอย
ว
นี่ ยังนี่
นี่ขอนั่งถอดไอ้หมองเดียวนี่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 
กิน
ได้ได้อยู่นี่
ถ้าเราบ่เห็นเลย
เห็น
เออมาทางนี้มันเป็นดินหินเนี่ยมันเป็นบ่มี
ยังบ่ได้เบิดยังเห็นบ่จกจกไปยังนี่
ตกก็คือสิเจิดแล้วเนาะ
ถ่ายเอาไหม
หน่วยมันแฝเด้
ถ่ายเอาแม่ก่อนโอ้เอาคืนแล้วกันอยู่ไว้
บ่เห็นเลย
เออ โอ้ยเขาพายเรือได้เสย
นี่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 หน่วยมาห้อยนี่ แบบเฮาย่างกายไปแล้วมันเด้งขึ้น
เบิ้ง สิโดนลงไปเก็บเอาโอ้ย แล้วก็จังสิขึ้นพายเรือไหม
บอนนั้น อ้าว ดูเลยครับ แววมาเอาในนี้แวว
ไหน
นี่ในตีนกูนี่กูบ่อยากหมด
อยู่ตีบ้า เอาเลย
สำหรับคลิปงมหอยกะสมัยขอโจ้ไว้สำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้สรุปบัตรเฮาขึ้นไปเดี๋ยวสมัยก็สิถ่ายรูปลงให้เบิ่งอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็โจ้ไว้สำนีก่อนสิไปงมหอยก่อนพี่น้องเอ้ยจังหน่อยมีแต่เว้าก็เว้าอยากเข้ามากินน้ำ <laughs> เนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปสำนีพี่น้องบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสมัยแน่เด้อ